สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำไข่ตุ๋นเต้าหู้ค่ะค่ะก็จะมีไข่ไก่ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำปลานมสดหมูสับกุ้งสับกระเทียมเจียวพริกไทย เต้าหู้มะนาวต้นหอมผักชีพริกจินดา หอมแดงลงมือทำเลยค่ะก่อนอื่นเราจะมาหั่นพริกน้ำปลากันก่อนค่ะ พริกจินดาแดงเขียว หั่นเป็นท่อนค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆหอมแดงซอย น้ำปลา มะนาว พักไว้ค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆ พักไว้ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะมา หั่นกุ้งเป็น ชิ้นค่ะ จากนั้นสับ รวมกับหมูสับค่ะ ใครจะใช้เป็นหมูสับอย่างเดียวก็ได้นะหรือจะเป็นกุ้งอย่างเดียวก็ได้ค่ะ สับไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แค่นี้ค่ะ จากนั้นหั่นเต้าหู้เป็นชิ้นค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะจากนั้นจะมาผสมไข่กับนมสดนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ค่ะพอเข้ากันดีแล้วก็วางพักไว้ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วใส่หมูกับกุ้งลงไปเลยค่ะ เต้าหู้ค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ เราจะปรุงเครื่องรสอ่อนๆนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ รอให้เดือดอีก นิดนึงค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ คนสักเล็กน้อย จากนั้นใส่พริกไทยค่ะ มากน้อยตามชอบ กระเทียมเจียวค่ะ ต้นหอมผักชี คนสักเล็กน้อย เราจะไม่คนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไข่จะแตกกระจายนะ เราจะให้ไข่เป็นชิ้นๆนะคะ รอน้ำแห้งนิดนึงค่ะ ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอน้ำแห้งแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ไข่ตุ๋นเต้าหู้พริกน้ำปลาค่ะ น่าทานมาก รสชาติอ่อนๆนะคะ รสชาติจะไม่เข้มนะ น่าทานมาก ค่ะ ไข่ตุ๋นเต้าหู้พริกน้ำปลาพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ